ตากแดดรับวิตามินดี วันละ ยี่สิบ นาที ฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ได้จริงหรือ กรณีชวนเชื่อ เคล็ดลับ ฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า โดยระบุว่าให้แสงแดดชโลมทั่วตัว วันละ ยี่สิบ นาทีทุกวัน แสงแดดจะไปเสริมภูมิคุ้มกัน ฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ทางกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข ได้ตรวจสอบและชี้แจงว่าไม่มีงานวิจัยที่ยืนยันว่าการยืนตากแดดนั้นสามารถฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ โดยเชื้อไวรัสตระกูลโควิด สิบเก้า นั้นสามารถทนทานต่อความร้อนได้ถึง เก้าสิบ องศา แต่ความร้อนจากแสงแดดนั้นไม่ถึง เก้าสิบ องศา วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย เปิดเผยว่าตามที่มีการเผยแพร่เกี่ยวกับประเด็นเรื่องตากแดดรับวิตามินดี วันละ ยี่สิบ นาที ฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม ได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข พบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จนะคะกรณีชวนเชื่อเคล็ดลับฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า โดยระบุว่าให้แสงแดดชโลมทั่วตัววันละ ยี่สิบ นาทีทุกวัน หรือมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แสงแดดจะไปเสริมภูมิคุ้มกันฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ได้ตรวจสอบและชี้แจงนะคะว่าเป็นข้อมูลที่ถูกนำมาเผยแพร่ซ้ำเพื่อสร้างความเข้าใจผิดและไม่ถูกต้อง เนื่องจากไม่มีงานวิจัยที่ยืนยันว่าการยืนตากแดดนั้นสามารถฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ โดยเชื้อไวรัสตระกูลโควิด สิบเก้า นั้นสามารถทนทานต่อความร้อนได้ถึง เก้าสิบ องศา ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว ความร้อนจากแสงแดดนั้นมีความร้อนไม่ถึง เก้าสิบ องศาแน่นอนค่ะดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าว และขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อนะคะ ในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ และเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสถานการณ์ของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย และวิธีป้องกันตนเอง สามารถติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ดี ซี ดอท เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือโทร หนึ่งสี่สองสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หรือเว็บไซต์ของกรมควบคุมโรคนั่นเองนะคะ บทสรุปของเรื่องนี้ก็คือไม่มีงานวิจัยที่ยืนยันว่าการยืนตากแดดนั้นสามารถฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ โดยเชื้อไวรัสตระกูลโควิด สิบเก้า นั้นสามารถทนทานต่อความร้อนได้ถึง เก้าสิบ องศาเซลเซียสนะคะ แต่ความร้อนจากแสงแดดนั้นไม่ถึง เก้าสิบ องศานะคะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวปลอมนะคะ เรื่องของการตากแดดฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ถ้าเผื่อว่าใครเห็นข่าวนี้ก็กรุณาอย่าแชร์ต่อนะคะ ซอนญ่าวาไรตี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ซอนญ่าวาไรตี้และรับฟังข่าวสารในช่วงต่อๆไปด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยและโชคดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ